แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พี่อยู่ที่อ่าบนดอยห้วยสะเท่าก็คือบ้านของแม่หลวงนั่นเองนะคะ เดินขึ้นมาเหนื่อยมากเราจะบอกว่าเดิน ให้ดูนะคะ ทางขึ้นดอยบ้านแม่หลวงมานะคะ เหนื่อยจริงๆ ก็มาถึงบ้านแม่หลวงก็เกือบจะใกล้มืดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาจะหกโมงแล้วนะคะ วันนี้พีทมารับแม่หลวงนะคะ ไปกับพีทเพราะว่ากำลังจะไปส่งพ่อที่โรงพยาบาลพี่ต้องรีบลงดอยนะคะ อันนี้คือเราจะลงดอยแล้วนะคะ ไม่ได้รีวิวบ้านแม่หลวงเลย เห็นป่ะอะไรไหมอะไรนะเจ้าที่เขาเรียกว่าเจ้าที่เนาะ เจ้าที่ของแม่หลวงนะคะ อยู่หน้าบ้านไอ้หมี หมีเชื่อไหมว่าหมาของกะเหรี่ยงจะฟังภาษาไทยไม่ออกเราต้องพูดภาษากะเหรี่ยงนะหมี หมี หมีเนโอตวเตเนเอเดีย เนเอเดีย จริงนะคะ เพราะว่าเวลาพี่พูดภาษาไทยเนี่ยหมาไม่รู้เรื่อง เอเดียหมีไป เราเข้าไปบ้านแม่หลวงกันดีกว่า ไม่เคยรีวิวบ้านแม่หลวงเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นดอยอีกที่หนึ่งนะคะ คือบ้านคุณป้าของพี่อันแน่นั่นเอง ดูกองฟืน อันนี้คือเขาเตรียมไว้สำหรับ หน้าหนาวโดยเฉพาะหรือเปล่า เยอะมากนะกองฟืนที่นี่ โอ้ยต้นไม้สวยมาก ทำเป็นที่นั่งได้เลยเนาะ อ่ะโอเคแม่หลวงน่าจะอยู่ในบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ เมื่อกี้โทรถามแล้ว กำลังให้ข้าวหมูนะคะ อ่ะเล้าไก่แม่หลวง นู่นมีไก่เล็กด้วย อันนี้เป็นเล้าไก่แม่หลวงทำเองนะคะ นี่คือแม่หลวงสร้างเองนะคะเล้าไก่ที่นี่เหมือนบ้านเลยเนาะ ใหญ่กว่าของยายอีกอะ พี่ว่าของยายเท่แล้วนะ ของแม่หลวงเท่กว่าอีก ก็เท่เลย ไปเดี๋ยวไปดูแม่หลวงในบ้านนะคะ แม่หลวงทำอะไรอยู่ไม่รู้นะข้างหลังบ้านของแม่หลวงนะคะ มีขลีเยอะมากอะบ้านแม่หลวงอะอันนี้ขลีใหญ่ เอาไว้ไปป่า คือบ้านหลังนี้เขาไปเที่ยวป่ากันบ่อยมาก เขาต้องมีขลีเยอะนะคะ แล้วก็มีขลีนี่ โอ้ ไม่เคยเจอขลีใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ใช่ไหมโอ้ อันนี้น่าจะไว้ใส่ฟืนนะคะ ใส่ของก็ได้ แต่ว่าส่วนมากแม่หลวงจะใส่ฟืนเนาะ นี่ ใหญ่ไหม ให้ดูฉบับเต็ม เสากระเลงแดงฉบับเต็มแล้วเขาจะอันสะพายบนหัว อันแม่หลวงบอกพิดว่าถ้าเวลาที่เราสะพายของอ่ะ เราต้องสะพายบนหัวมันจะไม่หนักนะคะ หัวคนนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะนะ มีอันเล็กด้วย ของพี่ยังไม่น่ารักเท่านี้เลยอะของพี่มันจะประมาณ อะไรนะ มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว แต่นี่คือเป็นรุ่นเก่านะคะ ดูได้ยากนะคะ ขีรุ่นเก่านะคะ รีวิวบ้านแม่หลวงซะงั้น <laughs> ระหว่างที่รอแม่หลวงเก็บข้าวของเก็บเสื้อผ้านะคะ เราไปดูหมูของแม่หลวงดีกว่า ยังอยู่หรือเปล่า อ๋อยังอยู่เอาผู้ออกมาจ้อยไหมเหรอ อ้าวเขาเอาลูกมันไปหมดแล้ว เหลือแต่ตัวแม่มันนะคะ ถ่ายโต๊ะสิไงแม่ เอาผู้จอยเนี่ย อ๋อนึกว่ามันเอาลูกเขาเอาลูกไปหมดแล้ว แต่ว่าลูกมันอยู่อีกคอกหนึ่งนะคะ น้องหมู น้องหมู ตัวใหญ่มาก หมูดอยตัวใหญ่มาก มองกล้องด้วยเราไปดูลูกมันดีกว่า นี่วันนั้นจำใครจำคลิปที่พี่อุ้มลูกหมูได้บ้าง วันนี้เรามาดูกันว่าหมูของเราเจริญเติบโตไปแค่ไหนแล้วนะคะหมูดอยของพีทนะคะ วันนั้นที่พีทวิ่งไล่จับ
ของพี่
หมูของพีท ไอ้อันเดียวไม่เหรอ
อืมปุยเท่านั้นมาปุยเท่า
นี่ข้าวหมูนะคะ นี่คือข้าวหมูที่เราจะให้หมูกินแต่ว่าหมูมันกินไปแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวหมูไม่หรอในเสื้อเนี่ย มีหยวกกล้วย
ต้นปุย
มีต้นกล้วย มีหยวกกล้วยนะคะ เอ๋ทอดไม่หรอ
ปุยเท่า
มันกินเรียบร้อยแล้วนะคะปกติ
อ๋อน้ำมันเดปุยอาปะโลนะ
อ๋อ
จะโอนะ
เนาะ อันนี้คือของพรุ่งนี้นะคะ นี่เรามาดูหมูของ พีทกันก่อน ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วนี่ ตัวใหญ่ไหม วันนั้นลูกมันยังอยู่เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวเพราะว่าลูกมันอยู่คอกข้างๆ เดี๋ยวพาไปดูลูกมันนะคะ ตัวอ้วนมากตัวใหญ่มาก น้องหมูอ่ะหมีเต้ไหมเหรอ
นี่ก็แค่นั้นนี่
<laughs> ชื่อแทะค่ะ ตัวนี้ชื่อแทะนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องแทะ เพราะว่าชอบแทะกินของไปเรื่อย <laughs> แทะแปลว่าหมูนั่นเองนะคะ ภาษากะเหรี่ยงแดงนะ อันนี้สอนภาษากะเหรี่ยงแดงวันละคำด้วยนะ แทะแปลว่าหมู หมูแปลว่าแทะ แทะ แทะกับเยะ หมูคนกะเหรี่ยงนะคะ แทะกับเยะ นี่ก็เป็นประตูเปิดของคอกหมูนะคะ เราไปดู ฮะ แทะกับเยะ เนี่ยคือหมูของคนดอยจะเป็นสีนี้ เรามาดูลูกหมูกันดีกว่า นี่โตแล้ว ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือลูกหมูที่วันนั้นตัวเล็กๆที่อยู่ในคอกนะคะ ที่พี่บอกว่าวิ่งไล่จับหมูบนดอยนะคะ เราไม่ได้จับไปกินนะ เราเลี้ยงนะคะ จริงๆมันมีกี่ตัวนะแม่หลวง
มีห้าตัวอ๋อหมูลูกพี่นี่ตัวใหญ่เลย
มีห้าตัว <laughs> หมูของลูกพี่นี่ตัวใหญ่อะแม่หลวงบอก ฝากแม่หลวงเลี้ยงนะคะ นี่คือหมูของพี่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ฝากแม่หลวงเลี้ยง เดี๋ยวถ้ามันโตก็
ลูกพี่เก่ง
<laughs> เลี้ยงหมูได้ใช่ไหม
เลี้ยงหมูได้ไปเลยได้
อืม นี่เห็นไหมคะ เป็นคนที่มีความสามารถในคนเดียวแม่หลวงบอก <laughs> มันมีตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่ง อันนั้นมาเกิดทีหลังหรือเปล่าแม่หลวง
มาโอเรอมี
หัวเราะฮะ เกิดทีหลังมันก็เลยตัวเล็กนะคะ แล้วก็พอพี่ๆมันเกิดก่อนก็เลยแย่งกินอาหาร น้องหมู เรามาตั้งชื่อให้ดีกว่า มีสี่ตัว พี่ๆตั้งชื่อให้หน่อยค่ะว่าชื่ออะไรดี มีทั้งหมดสี่ตัวต้องจำให้ได้นะว่าตัวไหนชื่ออะไรอะค่ะ <laughs> จะจำได้ไหม <laughs> หน้าเหมือนกันหมดเลย จะเทมีแพ้ไหมเหรอ
เทมีได้
เทเจ้าแม่มีแพ้
จะแม่ดู
ไม่หรอกว่าเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู เทพวกนี้อ่ะ
อืม
เออ น้องหมูห้ามหนีพี่นะ อ้าว ไม่หรอ แม่หลวง มันกลัวแม่หลวงมันกลัว มันไม่ชินอะถ้ามันไม่เห็นแม่หลวงมันกลัวไหม
เช็ด
เอาเหรอ เพราะว่าต้องเห็นเจ้ามันทุกวันขนาดว่านี่เป็นเจ้าของหมูยังกลัวขนาดนี้โอ้วุ่นวายไปหมดเลยนะโอ้
ที่ไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันเนาะ
เอาเหรอมันต้องอยู่เป็นเพื่อนมันทุกวันนะคะมันเห็นคนแปลกหน้ามันก็เลยตกใจเนาะและด้วยสีเสื้อด้วยนะคะตกใจกว่าเดิมอีก น้องหมู โอเคเดี๋ยวออกไปละเดี๋ยวมันกลัวกว่าเดิมพี่ออก ออกทางนี้ยิ่งกว่าเดิมนะคะ อ่ะโอเควันนี้ก็พามาดูหมูของพิษนะคะว่าโตไปแค่ไหนแล้วเนาะ นี่ก็ตัวแม่มันนะคะ พี่น่าจะไม่เข้านะตัวนี้เดี๋ยวพากันล้มระเนระนาดข้างในนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้พี่ก็มาถึงโรงพยาบาลนะคะซึ่งจะต้องไปส่งพ่อนะคะรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเชียงใหม่เนาะก็ซึ่งต้องนั่งรถโรงพยาบาลไปนะคะกับแม่หลวง เมื่อวานก็คือไปรับแม่หลวงมาแล้วนะคะแล้วพี่ก็น่าจะเอารถพี่ตามไปนะคะคือก็มาส่งพ่อก่อนให้มันเรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปบนดอยไปลายายแล้วก็เดินทางกันต่อขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะค่ะ ตอนนี้พี่ก็มาถึงบ้านของคุณยายที่บนดอยแล้วนะคะก็ขับมาตั้งแต่โรงพยาบาลออกมาเนาะคือตอนนี้พ่อพิษก็ นำทางไปก่อนแล้วนะคะเข้าไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็อยากจะให้ไปรักษาที่ดีที่สุดนะคะก็ เลยมาหาคุณยายก่อนก่อนที่เราจะลงดอยนะคะก็หลายๆฝ่ายเนาะที่เป็นห่วงพี่นาก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะพี่ก็ต้องเดินทางในวันพรุ่งนี้นะคะไปหายายก่อน ก็เอานมเอาอะไรมาให้คุณยายนะคะ ไม่รู้ว่าพี่จะต้องไปกี่วันนะก็อาจจะนานอยู่นะคะ คิดว่านานแน่ๆ <laughs> เป็นห่วงทางนี้ด้วยเป็นห่วงทางนั้นด้วยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะได้อยู่บนดอยแบบว่า นั่นแล้วเนาะ คุณยายอยู่บนบ้านเดี๋ยวเราไปหาคุณยายบนบ้านดีกว่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อปีเนี่ย อ่ะมาคุณยายในบ้านก่อน ตอนนี้จะให้คุณยายนะคะอ่าอวยพรให้พีทแล้วก็มัดมือให้ซึ่งเป็นอ่าประเพณีที่เขาถือกันกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะเวลาเราจะเดินทางไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงเราจะมัดมือให้พีทนะคะมัดสายสิญจน์นะเนาะคือคำอวยพรจากผู้ใหญ่ มันเป็นเรื่องที่อ่าทุกคนไม่อยากเจอนะคะพีทไม่อยากเจอคุณยายไม่อยากเจอครอบครัวเราไม่อยากเจอให้เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะคะพี่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลทั้งคุณยายดูแลทั้งคุณพ่อนะคะ ก็ทำให้ดีที่สุดดีแล้วนะคะที่ พี่อะทะเยอทะยานมาตลอดนะคะคุณพ่อพีทเนี่ยตั้งแต่ป่วยพี่ก็นึกถึงคำพูดของพ่อตลอดนะพ่อบอกว่าพี่น่ะเป็นคนหวังสูงมากๆทำอะไรต้องพอตัวบอกงี้แต่พี่เป็นคนที่พี่ยอมรับเป็นคนหัวสูงนะคะหวังสูงอยากมีนู่นมีนี่จนพี่ก็พยายามมุ่งมานะด้วยตัวเองนะคะหาทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นอะไรพี่หาด้วยตัวเองเพราะความหัวสูงของพี่นั่นแหละ ทำให้พี่มีทำให้พี่ดูแลครอบครัวได้ <laughs> ถึงทุกวันนี้นะคะ ตาป้าเลยพ่อ
ป๊อป
เอานมเอาอะไรไว้ให้ละกันเผื่อคุณยายเนาะอยู่คนเดียว
มามือตะแกดมานาแก
อืมมาในนี้ค่ะ
บิตะตะบิตะทู บิตะละซาตะตะละคู ว่ามุรโต
มาพ่อ
จีนันเดตแค่ดูจ้ะ บุเรมาจะสับสีกันดีกันบุเรตัวเฮ็ดเจ มีสับสีนะบุดูจะทุตา จะบุกแก พุทธละเต็มบุตร ทูมิตาระบิตาระสุชัยไปจะทุลทุล โมก็มาตัวเพียวปุกตัว ตาละบุตรทูตาละเจ้าใจไปจะทุลทุ
แต่พูดพ่อ โอเคค่ะ นี่ก็นาได้พรจากคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มัดมือมัดอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ก็ต้องเตรียมตัวที่ อ่าเตรียมกับข้าวกับปลาคุณยายแล้วก็เดินทางไปรักษาพ่อต่อนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาก เดี๋ยวยังไง ถ้าไปที่นู่นจะอัปเดตอาการพ่อให้ทางเพจละกันเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
วิว สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอนคันทรีไทยแลนด์เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน